เสียงดนตรีจังหวะตื่นเต้นดังขึ้น ภาพตัดเข้าฉากสนามฟุตบอลทีมชาติไทย ผู้บรรยายเสียงเข้มขึ้นทันที ค่ำคืนนี้วงการฟุตบอลไทยกลับมาคึกคักอีกครั้ง หลังจากมีข่าวใหญ่สะเทือนวงการ เมื่ออดีตกุนซือผู้เคยพาทีมชาติไทยสร้างความยิ่งใหญ่ในอดีต ได้ตัดสินใจหวนคืนมาคุมทีมอีกครั้ง เสียงเชียร์เสียงหัวเราะและน้ำตาแห่งความดีใจของแฟนบอลทั่วประเทศเริ่มปะทุขึ้นทันทีหลังประกาศข่าวนี้ บรรยากาศในโลกออนไลน์เต็มไปด้วยข้อความแห่งความดีใจ ผู้คนแชร์รูปภาพเก่าภาพเก่าสมัยที่ทีมชาติไทยเคยคว้าแชมป์ภายใต้การนำของเขา หลายคนเขียนแคปชั่นว่า คนนี้แหละที่เรารอคอย หรือ ฟุตบอลไทยจะกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้ง เสียงเหล่านั้นดังก้องอยู่ทั่วฟีด เหมือนเป็นคลื่นพลังที่ทำให้ทั้งประเทศกลับมามีความหวังอีกครั้ง อดีตกุนซือรายนี้ไม่ใช่คนธรรมดา เขาคือสัญลักษณ์ของความเชื่อมั่นและวินัย เขาคือคนที่แฟนบอลรู้จักดีในฐานะผู้นำที่สามารถเปลี่ยนทีมที่กำลังหลงทางให้กลับมามีจิตวิญญาณแห่งชัยชนะอีกครั้ง เขาเคยถูกยกให้เป็นกุนซือผู้ปลุกใจชาติ เพราะทุกครั้งที่ทีมของเขาลงสนาม นักเตะจะเล่นด้วยหัวใจไม่ใช่เพียงแค่แท็กติก แต่หลังจากหมดสัญญาในยุคก่อนเขาเลือกที่จะก้าวออกไปอย่างสงบ บางคนคิดว่าเรื่องราวของเขากับทีมชาติคงจบลงแล้ว บางคนก็ยังคงหวังว่าวันหนึ่งเขาจะกลับมา และวันนี้ คำอธิษฐานนั้นได้กลายเป็นจริง เสียงบรรยายเริ่มช้าลงมีความอบอุ่นในน้ำเสียง ทุกอย่างเหมือนย้อนเวลากลับไปความทรงจำของวันวานหวนคืนแฟนบอลรุ่นเก่ารู้สึกเหมือนได้กลับบ้านอีกครั้ง ส่วนแฟนบอลรุ่นใหม่ที่อาจไม่ทันยุคนั้น ก็ได้ยินเรื่องราวของเขาจนอยากเห็นด้วยตาตัวเองว่าชายคนนี้พิเศษแค่ไหน ภาพในสนามฝึกซ้อมเริ่มขึ้นเสียงโค้ชสั่งนักเตะเสียงเป่านกหวีดดังก้องบรรยากาศดูมีพลังมากกว่าที่เคย นักเตะหลายคนที่เคยทำงานกับเขาในอดีตถึงกับยิ้มเมื่อเห็นหน้าเขาอีกครั้ง บางคนพูดสั้นๆว่า คิดถึงครับโค้ช ความรู้สึกอบอุ่นและเคารพแผ่ซ่านไปทั่วสนาม บนสื่อกีฬาผู้สื่อข่าวต่างรายงานข่าวนี้ด้วยโทนเดียวกันว่า นี่คือการกลับมาที่อาจเปลี่ยนแปลงอนาคตของฟุตบอลไทย เพราะการกลับมาของกุนซือคนเดิม ไม่ใช่เพียงเรื่องของชื่อเสียงหรืออารมณ์ แต่เป็นเรื่องของระบบและแนวคิดฟุตบอลที่เขาเคยวางรากฐานไว้ ในอดีตเขาเป็นคนที่เชื่อว่าความสำเร็จของฟุตบอลไม่ได้เกิดจากนักเตะเพียง สิบเอ็ด คนในสนามแต่เกิดจากระบบที่เข้มแข็งทั้งทีม เขาเคยพูดในงานแถลงข่าวว่า ฟุตบอลคือศิลปะขององค์การร่วมมือไม่ใช่การแสดงของคนคนเดียว และประโยคนั้นกลายเป็นคำคมที่แฟนบอลหลายคนจำได้ขึ้นใจ หลังจากเขาลาออกทีมชาติเผชิญช่วงเวลาที่ยากลำบาก ผลงานตกต่ำการสื่อสารระหว่างโค้ชกับนักเตะไม่ราบรื่น แฟนบอลเริ่มหมดศรัทธาหลายคนบอกว่า เราไม่มีตัวตนเหมือนเดิมแล้ว จนกระทั่งวันนี้เมื่อชื่อของเขาถูกประกาศขึ้นอีกครั้ง แฟนบอลหลายคนถึงกับร้องไห้เพราะพวกเขารู้ดีว่าชายคนนี้คือคนที่เข้าใจหัวใจของฟุตบอลไทยอย่างแท้จริง เสียงดนตรีเร้าใจกลับมาดังขึ้นพร้อมเสียงเชียร์ ไทยแลนด์ ไทยแลนด์ ผู้บรรยายพูดต่ออย่างหนักแน่น นี่คือการเริ่มต้นใหม่ของทีมชาติไทย และเป็นการกลับมาที่เต็มไปด้วยความคาดหวัง ทีมงานสมาคมฟุตบอลไทยเปิดเผยว่า การเจรจากับอดีตกุนซือใช้เวลานานหลายเดือน เขาไม่รับข้อเสนอจากต่างประเทศหลายแห่ง เพราะอยากกลับมาทำงานสิ่งที่ยังค้างคาใจ นำฟุตบอลไทยกลับไปสู่ระดับเอเชียอีกครั้ง เมื่อเขาเดินเข้าสู่ห้องแถลงข่าว ภาพแฟลชจากกล้องสื่อมวลชนสว่างทั่วทั้งห้อง เขายิ้มเล็กน้อยก่อนพูดว่า ผมไม่ได้กลับมาเพื่อเป็นฮีโร่ ผมกลับมาเพื่อทำงานผมเชื่อในศักยภาพของเด็กไทยและผมอยากเห็นพวกเขายืนหยัดด้วยตัวเอง คำพูดนั้นทำให้ทุกคนในห้องเงียบลงทันที ก่อนจะตามมาด้วยเสียงปรบมือดังลั่น บนโลกโซเชียลแฟนบอลโพสต์ข้อความจำนวนมาก ขอบคุณที่กลับมา หัวใจทีมชาติกลับมาแล้ว และฟุตบอลไทยจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ข้อความเหล่านี้สะท้อนให้เห็นถึงพลังของความเชื่อมั่นที่กลับมาอีกครั้ง ระหว่างการฝึกซ้อมวันแรกเขาเดินไปรอบสนามทักทายนักเตะแต่ละคนด้วยรอยยิ้มและคำพูดให้กำลังใจ บางคนเล่าว่า โค้ชแค่ตบไหล่แล้วพูดว่าสู้ไปด้วยกันนะทุกคนมีไฟขึ้นมาทันที นั่นคือสิ่งที่ทำให้เขาแตกต่างเขาไม่ได้แค่สั่งแต่เขาสร้างแรงศรัทธา แฟนบอลกลุ่มใหญ่รวมตัวกันหน้าสนามซ้อม หลายคนถือป้ายเขียนว่า ยินดีต้อนรับกลับบ้าน บางคนถึงกับร้องเพลงเชียร์ที่แต่งขึ้นใหม่เพื่อเขา บรรยากาศอบอุ่นและเต็มไปด้วยพลังเหมือนวันชาติ หลังจากสัปดาห์แรกกขอองค์การฝึกซ้อม จิตวิญญาณของทีมเริ่มกลับมา นักเตะเริ่มเข้าใจแท็กติกและวิธีการเล่นของโค้ชอีกครั้ง ทุกคนดูมั่นใจขึ้นและความร่วมมือระหว่างนักเตะก็เริ่มชัดเจนขึ้น พาพนักเตะกำลังวอร์มร่างกายและซ้อมส่งบอล โค้ชเดินไปสังเกตใกล้ชิด การกลับมาของโค้ชไม่ได้เพียงทำให้แฟนบอลดีใจ แต่ยังทำให้นักเตะรู้สึกถึงความมั่นใจใหม่ ทุกคนเริ่มเข้าใจบทบาทของตัวเองและการทำงานร่วมกับเพื่อนร่วมทีม ภาพแฟนบอลในโซเชียลมีเดีย แฮชแท็ก เครื่องหมายสี่เหลี่ยมกลับมาแล้ว เครื่องหมายสี่เหลี่ยมทีมชาติไทยพุ่งขึ้นอันดับหนึ่ง หลายคนโพสต์ข้อความว่า สุดยอด กลับมาแล้ว หรือ ตอนนี้ฟุตบอลไทยกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง พลังของแฟนบอลทำให้บรรยากาศรอบทีมเต็มไปด้วยความหวังและกำลังใจ ภาพตัดไปยังโค้ชกำลังพูดคุยกับผู้ช่วยเกี่ยวกับแท็กติกและผู้เล่น เขาไม่ได้เพียงแค่สอนแท็กติกแต่ยังสร้างความเข้าใจระหว่างนักเตะและโค้ช การวิเคราะห์คู่แข่งและปรับเปลี่ยนแท็กติกในแต่ละวันคือสิ่งที่ทำให้ทีมมีความพร้อมในทุกสถานการณ์ ทุกการซ้อมเต็มไปด้วยความตั้งใจ นักเตะไม่เพียงแต่ฝึกร่างกายแต่ยังฝึกสมาธิและจิตใจการกลับมาของโค้ชทำให้ทุกคนมีแรงบันดาลใจใหม่ แฟนบอลหลายคนมาร่วมแสดงความดีใจด้วยรอยยิ้มและคำพูดให้กำลังใจ บางคนถึงกับร้องเพลงเชียร์โค้ชคนนี้ เสียงของพวกเขาทำให้สนามเต็มไปด้วยพลังบวก หลายคนยังคงจดจำช่วงเวลาที่ทีมชาติไทยเคยประสบความสำเร็จภายใต้การนำของเขา การกลับมาครั้งนี้ไม่ใช่เพียงการฟื้นฟูผลงาน แต่เป็นการฟื้นฟูหัวใจของนักเตะและแฟนบอลไทยทุกคน ทุกการฝึกซ้อมไม่เพียงแต่พัฒนาทักษะ แต่ยังสร้างความเข้าใจระหว่างผู้เล่น การสื่อสารและการตัดสินใจในสนามการกลับมาของโค้ชทำให้ทีมชาติไทยมีศักยภาพเต็มร้อยอีกครั้ง แฟนบอลรู้สึกได้ถึงการเปลี่ยนแปลงนี้ การกลับมาของโค้ชไม่เพียงทำให้ทีมมีความหวัง แต่ยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนและนักเตะรุ่นใหม่ทั่วประเทศ ทุกคนต่างรอวันที่จะได้เห็นทีมชาติไทยแข่งขันและสร้างประวัติศาสตร์ครั้งใหม่ ทุกคนต่างรอวันที่จะได้เห็นการแข่งขันจริง วันที่จะได้เห็นทีมชาติไทยสร้างความยิ่งใหญ่ใหม่ ทุกเสียงเชียร์ทุกข้อความให้กำลังใจคือแรงผลักดันให้ทีมไม่ย่อท้อและพร้อมเดินหน้าสู่ชัยชนะ เวลาผ่านไปหลายสัปดาห์การฝึกซ้อมของทีมชาติไทยเริ่มเห็นผล นักเตะมีความมั่นใจมากขึ้นแท็กติกเริ่มชัดเจนการสื่อสารระหว่างผู้เล่นและโค้ชเริ่มลงตัว ทุกคนรู้สึกถึงความเป็นหนึ่งเดียวของทีม ทุกการเคลื่อนไหวเต็มไปด้วยความตั้งใจ นักเตะไม่เพียงฝึกร่างกายแต่ยังฝึกสมาธิและจิตใจการกลับมาของโค้ชทำให้ทุกคนมีแรงบันดาลใจและเป้าหมายชัดเจน แฟนบอลทุกวัยออกมาแสดงความดีใจมีการแชร์ภาพข่าวการกลับมาของโค้ชกลายเป็นเรื่องราวที่ทุกคนพูดถึง เสียงเชียร์และข้อความให้กำลังใจล้นหลาม แสดงให้เห็นถึงพลังของความรักในทีมชาติไทย โค้ชใช้เวลาเข้าใจนักเตะแต่ละคน ฟังปัญหาและแรงบันดาลใจของพวกเขา สิ่งนี้สร้างความเชื่อมั่นและความสามัคคีในทีม นักเตะเริ่มติดต่อสื่อสารกันมากขึ้น และพร้อมทำงานร่วมกันเพื่อชัยชนะ ทุกการสื่อสารทุกคำแนะนำทุกการปรับแท็กติกคือการสร้างทีมที่แข็งแกร่งทั้งร่างกายและจิตใจโค้ชคนนี้เข้าใจถึงศักยภาพของนักเตะทุกคนและรู้ว่าต้องทำอย่างไรเพื่อดึงศักยภาพนั้นออกมา นี่คือการเริ่มต้นใหม่ของฟุตบอลไทย การกลับมาของอดีตกุนซือคนเดิมไม่ใช่เพียงเรื่องข่าว แต่เป็นการคืนความเชื่อมั่นความหวังและพลังใจให้กับนักเตะและแฟนบอลทุกคน ทุกคนต่างรอวันที่จะได้เห็นทีมชาติไทยสร้างความยิ่งใหญ่ใหม่ ทุกเสียงเชียร์ทุกข้อความให้กำลังใจคือแรงผลักดันให้ทีมไม่ย่อท้อและพร้อมเดินหน้าสู่ชัยชนะ แม้เส้นทางจะยาวไกลความท้าทายยังรออยู่แต่ด้วยความร่วมมือของนักเตะโค้ชและแฟนบอลการกลับมาของโค้ชคนนี้คือจุดเริ่มต้นของยุคใหม่ของฟุตบอลไทย และทุกคนมั่นใจว่าทีมชาติไทยพร้อมที่จะกลับมายิ่งใหญ่ สร้างความทรงจำและทำให้แฟนบอลภูมิใจอีกครั้ง เสียงดนตรีค่อยๆจางลงภาพแฟนบอลและนักเตะยกมือเชียร์พร้อมกัน นี่คือการกลับมาที่แฟนบอลทุกคนรอคอย นี่คือช่วงเวลาที่เราจะสร้างประวัติศาสตร์ครั้งใหม่ไปด้วยกัน ฟุตบอลไทยพร้อมจะก้าวไปข้างหน้าอีกครั้ง